สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่สิบเจ็ดนะครับของเดือน ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซันดาฟาร์มจะได้มาทำคลิปสั้นๆนะครับ มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเกี่ยวกับ เรื่องภัย ที่จะใกล้ตัวเราเข้ามานะครับตอนนี้ พี่น้องครับหลายๆที่หลายๆแห่งก็มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับมีการเก็บเกี่ยวข้าว นะ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิด ภาวะอันตรายที่จะเข้ามาสู่คอกเราที่จะเข้ามาสู่ฟาร์มเราได้ พี่น้องทราบไหมครับ อันตรายที่ว่านี้คืออะไร พี่น้องพอจะทราบเดาออกไหมครับว่า ภัยที่จะเข้ามาใกล้ตัวพี่น้องคืออะไร แต่ถ้าเดาไม่ออกไม่เป็นไรจะเฉลยให้เลยครับ คือระยะนี้เดี๋ยวอีกสักไม่กี่วันนี้นะครับหรือว่าพี่น้องบางถิ่นบางที่ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วถูกไหมครับก็จะเริ่มตัดเกี่ยวข้าวกัน สิ่งที่จะเข้ามาในฟาร์มเราคือหนู นะครับหนูนาหนูอะไรต่างๆเนี่ยครับพอเกี่ยวข้าวแล้วมันขาดมันขาดแหล่งอาหารขาดที่พักพิงถูกไหมครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในคอกควายเราถ้าเราทำคอกวัวคอกควายเป็นที่ ที่อยู่ของมันได้คือพูดง่ายๆว่าคอกรกนั่นเองคอกไม่ไม่เตียนนั่นเองนะครับถ้าหนูเข้ามาอยู่ได้อันตรายจะตามมานะพี่น้องถ้าหนูเข้ามาอยู่ได้มันไม่ได้มีแต่หนูอย่างเดียวนะตะเข็บตะขาบแมลงป่องมันก็จะย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในคอกวัวคอกควายเราถ้าเรามีที่พักพิงให้มัน นะ สิ่งที่จะตามหนูมาคืออะไรครับพี่น้องคงคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายรู้กันดีหมดแล้วครับว่าสิ่งที่จะตามมาคืองูนั่นเองนะครับคืองูนั่นเอง นะ เป็นอะไรที่มันไม่ชอบกันเลยนะกับวัวกับควายเนี่ย พักนี้นะครับมีคนเล่าให้ฟังบ่อยนะว่าเอออยู่ดีๆก็วัวควายก็นอนตายแป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงนอนตายคาคอกเลยไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะครับหาสาเหตุไม่เจอโน่นนี่นั่นที่จริงแล้วนะครับ งูกัดนะครับหรือตะขาบกัดตะขาบตัวสีดำๆนะครับพี่น้องที่มันมาจากป่าตะขาบที่ดำๆไอ้ตัวนี้พิษร้ายแรงมากยิ่งไอ้ตัวใหญ่ๆตัวแดงๆตัวขนาดสองนิ้วเนี่ยนะโอ้ตัวนี้พิษแรงมากนะครับผมเคย อ่าวัวผมเคยโดนกัดนะครับวัวผมเคยโดนกัดแล้วผมเห็นผมเห็นคาตาอ่าสาเหตุที่โดนกัดเพราะว่าคนงานนะครับคนงานไล่ตะขาบไปแล้ววิ่งวิ่งเข้าไปในคอกวัวตะขาบหนีเข้าไปในคอกวัวแล้วไปกัดวัววัววัวเหยียบขาวัวเหยียบ หางมันวัวเหยียบ หางมันมันกัดเลยครับกัดได้ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะพี่น้อง ไม่ถึงชั่ว ไม่ถึงชั่วโมงดีมั้ง นะผมลองดูว่าผมปล่อยนะครับผมปล่อยเลยว่าพอตะขาบกัดปุ๊บผมอยากจะรู้ว่ามันแพ้ตะขาบเป็นยังไง มันสั่นทั้งตัวเลยนะพี่น้องมันสั่นเทิมทั้งตัวเลยสั่นแบบน่ากลัวครับสั่นแบบจะตายอ่ะนะผม แต่นั้นผมเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมการแล้วผม ฉีดยาแก้แพ้คอลามีนนั่นแหละครับผมฉีดยาแก้แพ้คอลามีนทัน นะผมปล่อยนะผมแกล้งปล่อยไม่ถึงชั่วโมงหรอกครับประมาณสักสิบห้ายี่สิบนาทีนี่แหละนะผมปล่อยไว้แล้วมันเริ่มมันเริ่มมีอาการสั่นยุบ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 สั่นกล้ามเนื้อสั่นหมดเลยแล้วพอปล่อยไปสักพักหนึ่งนะผมก็ลองปล่อยไปสักพักมันสั่นเทิมทั้งตัวเลยครับมันเหมือนจะขาดใจแต่พอฉีดยาคอรามีนไปนะพอฉีดยาคอรามีนไป มันพอสัก ห้านาทีมันเริ่มมีไม่มีอาการสั่นนะครับไม่มีอาการสั่นแล้ว สักสิบนาทีได้ หายครับสิบนาทีเดินได้กินได้ต่อ โอ้พิษร้ายแรงมากนะครับตะขาบเนี่ยพิษร้ายแรงงูก็เหมือนกันนะพี่น้องเราต้อง วันนี้เป็นห่วงมากๆเราต้องกำจัดต้นตอนะพี่น้องหนูเข้ามาเนี่ยของผมเอง ของผมเองเนี่ยคอกถึงแม้ว่าจะเละนะจะมีขี้สะสมแต่ผมไม่มีแหล่ง ที่ให้หนูอยู่นะครับก็จะมีแต่ในโรงอาหารโรงอาหารนี้ผมจะกำจัดหนูไม่มีเหลือสิ้นซากหมดครับไม่มีเหลือเลยนะโดยการใช้ เม็ดสีฟ้านะผมใช้เม็ดสีฟ้าผมไม่ ไม่ต้องเอาตัวอย่างให้ดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คงจะรู้อยู่แล้ววิธีกำจัดหนู ผมใช้เม็ดสีฟ้าเนี่ยครับวางเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไม่เหลือเลยครับพี่น้องนอนมันตายเกลี้ยงเลยครับตายเกลี้ยง นะเพราะฉะนั้น พี่น้องครับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จริงคอกเราอาจจะไม่สะอาดแต่คอกเราอาจจะแฉะ อ่าคอกเราอาจจะมีขี้วัวเปียกไม่เป็นไรเดี๋ยวหน้าแล้งนี้ใกล้แล้งเราก็จะตากขี้วัวขายได้แล้วนะแต่ขอร้องอย่างนะครับคอกที่รก ลุงลังเนี่ยพี่น้องกำจัดเลยนะครับซันดาฟาร์มเองก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องดูนะว่าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีการกำจัดคอกที่เป็นแหล่งที่อยู่ของหนูเหมือนกันนะซันดาฟาร์มก็ทำนะครับไม่ใช่ว่าบอกพี่น้องเองแล้วไม่ทำแต่ ของซันดาฟาร์มนะครับไม่มีหนูสักตัวเดียวนะครับแต่ต้อง ทำความสะอาดนะฮะถึงเวลานี้แล้วต้องทำความสะอาดไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอเขาเกี่ยวข้าวปุ๊บอ่าไอ้คำว่าไม่มีหนูสักตัวเนี่ยมันจะมีเต็ม นะมันจะมีเต็มเพราะเราจะกำจัดมันไม่ได้มันที่มันกว้างเกินนะวันนี้เดี๋ยวซันดาฟาร์มจะลงคลิปสั้นๆให้พี่น้องดูว่าซันดาฟาร์มเองก็มี อาจจะจะถ่ายรูปคอกให้ดูนะครับว่าคอกซันดาฟาร์มเป็นยังไงแล้วซันดาฟาร์มกำจัดยังไงไม่ให้หนูเข้ามายุ่งวุ่นวายในคอกนะครับนะเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูพี่น้องก็หาวิธีทำนะไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลยการกำจัดหนูออกจากคอกวัวคอกควายนี่ไม่ยากแต่ถ้าเราไม่ทำความยุ่งยากจะเกิดนะครับความยุ่งยากจะเกิดนะ อย่าให้มันมีสิ่งหมักหมมในคอกอย่าให้มันมีปฏิกูลขยงขยะอะไรมากมายถ้าถ้ามัน สกปรกด้วยขี้ด้วยเยี่ยวของเขาเนี่ยถือว่าให้อภัยได้ไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวเราก็พอแล้งมาเราก็ตากขายได้นะครับเราก็ตากขายได้แต่เรื่องหนูนี่สำคัญนะพี่น้องนะผมเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี ที่สุดนะครับตอนนี้มันเริ่มมีการโทรมาหลายเจ้าหลายสายแล้วว่าวัวควายอยู่ดีๆก็ชักตายอยู่ดีๆก็เป็นโน่นเป็นนี่ตายนะฮะมันเป็นเรื่องของเรื่องคืองูกัดนั่นเองนะครับงูเนี่ยมันเข้ามาในคอกแล้วมันชอบจะ อย่างงูเห่าเนี่ยครับงูเห่ากับลูกควายนี่ของชอบกันเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะงูเห่ามันก็จะขู่ฟ้อฟ้อฟ้อลูกควายไม่รู้จักมันก็จะไปดมพอดมปุ๊บกัดจมูกเลย ของของซันดาฟาร์มเองเคยเคยมีประสบการณ์งูกัดจมูกลูกควายตายนะครับลูกของเจ้าลูกเผือกซะด้วยสวยมากด้วยนะสวยมากๆด้วยก็เสียชีวิตงูกัดนี่แหละครับเห็นเห็นจะๆเลยมีแผลที่จมูกมีเลือดออกที่จมูกแล้วไปตายอยู่ข้างกองไม้นะที่สมัยก่อนอยู่ที่ตากมันจะมีกองไม้โน่นนี่นั่นที่กว้างนะครับงูก็แอบหลบอยู่ได้ นะนี่แหละครับพี่น้องมีอะไรเราก็ต้องบอกกันเนาะคนเราคนเลี้ยงสัตว์เราหัวอกเดียวกันไม่อยากให้พี่น้องได้สูญเสียมีประสบการณ์อะไรที่ซันดาฟาร์ม รู้มาแล้วก็จะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่บอกไม่เล่าให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทราบนะทำตามได้ดีเชื่อก็ทำตามไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บังคับกันเพียงแต่นำประสบการณ์ข้างคอกมาบอกให้พี่น้องรู้ว่าเออหน้านี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้นะซันดาฟาร์มก็จะบอกตามฤดูกาลว่าเนี่ยหน้านี้ควรจะปกป้องควรจะป้องกันทรัพย์สินของเราเสียหายมามันก็เสียดายเสียใจเสียเงินนะครับพี่น้องด้วยความเป็นห่วงเป็นใยถ้าพี่น้องเห็นว่ามีคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปเพื่อช่วยเหลือชีวิตสัตว์เอาบุญนะครับพี่น้องครับชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กด unlike นะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะกดอะไรก็ได้กดไม่ถูกใจก็เป็นสถิติกดถูกใจก็เป็นสถิติมีมีประโยชน์กับช่องหมดแต่อยู่ที่ว่าพี่น้องชอบหรือไม่ชอบนะก็บอกถ้าไม่ชอบก็ กดอะไรนะชอบก็กดไลค์ แต่ถ้าชอบมากก็กดแชร์นะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องมากครับสวัสดีครับ